ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกข่าวใหญ่เลยนะ ก็ผมจะแจก ID Roblox นะครับนี่ครับไทโก วี พี ซึ่งผมก็มีตังค์ครับ นี่
หนึ่ง
Robux ไปดูอวตารนะผมซื้ออะไรไปบ้างผมซื้อพรีเมียมไปด้วยนะครับ ก็จะแจก ID Roblox นะครับ นี่ครับผมก็ซื้อพวกอะไรไปเยอะมากเลยเนี่ย นี่โคตรเยอะ digital asset พวกอะไรก็ซื้อไปก็ไปดูกันครับ มี bag มีอะไรกันบ้างเนี่ย มีพวก แบ็คไฟอินเวอร์ทอรี่ช้าจังวะ นี่ครับก็มีพวกไลฟ์แฟกอะไร มี
หนึ่ง
Robux ก็ซื้ออะไรก็ซื้อไปครับ ผมก็จะมาแจก ID Roblox นะครับ อ่ะ เดี๋ยวแจก ID Roblox นะครับ ปับ นี่ครับ ID Roblox ให้กับทุกคนเลยครับ <laughs> พวกผมโดนหลอกแล้ว